สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสรุปคณิตศาสตร์แฟนตาซีเล่ม9กันนะครับ ใครอู้ ไม่ได้อู้ เอ้ย ใครเขาอู้กัน ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ KT อยู่ๆเขาก็ว้าไปดำทะเลแล้วก็ลอยขึ้นมาใหม่ใน costume ใหม่ของเขา เขาก็งงว่า costume เก่าเขาหายไปไหน แล้วก็ได้เจอกับเทรชเขาบอกว่า KT เนี่ยคืออัศวิน Chaos แห่งความอลหม่านไร้ระเบียบ โชคชะตาให้มาตบกับอัศวิน X มันจะมีอัศวิน Chaos กับอัศวิน X ใช่ไหมล่ะครับ ก็คือโชคชะตาทั้งสองคนเนี่ยต้องสู้กัน จนกว่าจะเหลือเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น KT ก็แบบไม่เข้าใจครับ อัดหน้าเทสไปทีหนึ่ง โอ้โห ลุมสกรรมลุมสกรรม ตอนแรกให้เรียกว่าท่านเทส ตอนนี้โอ้ฉันก็เป็นข้ารับใช้ของนายนั่นแหละ KT เนี่ยจะมีเรดาร์หาอัศวิน X ครับ ก็คือไอเนี่ยมันเหมือนเป็นผู้ล่าเธอเป็นลูกนะ แล้วต้องไปตบกับอัศวิน X ถ้าอัศวิน X อ่ะเป็นคนดี แน่นอนว่าคนที่ฆ่าอัศวิน X อ่ะต้องเป็นคนไม่ดี ซึ่งตอนนี้ KT อ่ะอยู่ฝั่งไม่ดี พวกสรรพสิ่งที่เป็นระเบียบของพีทาโกรัสเนี่ยเขาก็จะเริ่มได้กลิ่นของอัศวินเคออสแห่งความไร้ระเบียบแล้วก็จะมาโจมตี ซึ่ง KT เนี่ยเขาก็ไม่ได้จะทำร้ายไอ้หมาพวกนี้หรอกแต่ว่าคนมันโหดนะเพราะว่ามีดาบ Vampiric X ฝังอยู่ในร่างกายทำให้หมาที่กระโจนเข้ามาเหมือนโดน Thornmail นะร่วงไป แล้วก็เริ่มมีปีกดำงอกออกมาปีกดำชั่วร้ายนะปีกขาวคนดีโซฟีแบบกระชับ ซึ่งแน่นอนว่าหมามันไม่ได้หมาแค่ตัวเดียวอยู่แล้ว จนตอนเนี้ยพอดาบอะเริ่มเปิดใช้งานแบบอัตโนมัติเป็น passive มือ KT ข้างขวาจะขยายและไม่สามารถควบคุมได้ไอ้พวกนี้ก็กระโจนเข้าไปลงเหมือนรอดอะตายกันทั้งฝูงเลยโหดโหดจัด อันนี้คือการแสดงพลังของอัศวินเคออสนะฮะโอเค มากันที่หนุ่มอัศวินแห่งแสงนะครับอยู่ๆครับสนทนาธรรมกันอยู่ดีๆครับอยู่ๆก็มี <gasps> หุ่นยนต์เลขาคณิตอะไรกันนี่ผนึกแตกแล้วอย่างนั้นเหรอ อ่ะโอเค อันเนี้ยมันจะเป็นในการ์ตูนอ่ะมันจะขึ้นไปตอนใหม่ใช่ไหมล่ะ พอการ์ตูนขึ้นไปตอนใหม่ปุ๊บมันก็จะเริ่มมาด้วยแบบฉากที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ คือจำได้ไหมครับที่เบลกับเซบับอ่ะจะมาชวนตีกับลีน่า แต่ตอนนี้ลีน่าจับฝังใต้ดินไปเรียบร้อยแล้วมากันที่เหล่าอัศวินแห่งแสง the gang เขาได้โดนหุ่นจักรจี้แบบไม่สามารถทำอะไรได้ โอ้ไม่นะ อย่างนี้ถ้าโดนจักรจี้แล้วกูจะตีหุ่นยังไงล่ะ โจครับโจเป็นคนที่ไม่บ้าจี้นายโชคดีนะ โจเป็นคนที่ไม่บ้าจี้ครับ โจก็เลยเก๊กหล่อไปทีนึง เพราะฉันคือโจสุดหล่อแห่งอัศวินกำลังสองเก๊กท่าไปหุ่นระเบิดตัวตาย โอ้ทนกับสิ่งแปลกประหลาดไม่ไหวก็เลยระเบิดตัวตาย มากันที่ตัวแรก เป็นให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านแต่ละด้านเป็น3 โจไม่รอช้าครับ โจอัศวินกำลังสอง3กำลังสองเป็น9ส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสองมากันที่ตัวต่อไปครับ เป็นการหา พื้นที่ของสามเหลี่ยมที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ4โจเห็นดังนั้นครับฟอส4ยกกำลังสองออกไปแต่ว่าไม่ใช่มันคือสามเหลี่ยม คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส4ยกกำลังสองถูกแล้ว แต่ว่าอันนี้มันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แบ่งครึ่งก็เลยต้องคูณ1/2เข้าไปพอคูณ1/2เข้าไปก็รอด Genius พอลอยออกมากันทุกคนปุ๊บก็ไล่เก็บแต่ละตัวก็สู่พื้นที่สามเหลี่ยม1/2คูณฐานคูณสูงสู่พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู1/2คูณสูงคูณผลรวมด้านคู่ขนานจำเอาไว้นะจ๊ะเด็กๆอาจารย์อาร์คิมิดิสก็เลยเรียกให้ไปเข้าคาบเรียนได้เพราะว่าเขาจัดการหุ่นที่อาร์คิมิดิสเป็นคนประกอบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพร้อมกับเปิดคำถามไปว่าเลขาคณิตคืออะไรไพตันก็เลยบอกเลขาคณิตทำให้เราเข้าใจจักรวาลได้มีนาก็ตอบไปว่าเลขาคณิตทำให้เราพิสูจน์ทฤษฎีต่างๆได้มีนาบอกว่าเลขาคณิตทำให้เราเข้าใจศาสตร์แห่งพระเจ้ายิ่งใหญ่มากแต่แล้วเขาก็โยนคำถามออกมาอีกว่าจักรวาลมีขอบเขตเป็นยังไงทุกคนก็แบบอะไรกันวะเนี่ยโยนอะไรมาให้กูวะเนี่ย แล้วก็มีการทิ้งท้ายว่าในหนึ่งในพวกเราที่มาเรียนกับอาจารย์ในวันนี้นะหนึ่งคนจะเป็นแสงที่สว่างเจิดจรัสที่สุดในเหล่าอัศวินแห่งแสงทั้งเจ็ด ก็คนนั้นจะเป็นคนที่ช่วยอัศวิน X ยุติสงครามได้ พูดถึงอัศวิน X ตัดมาที่ซีโร่ก่อนซีโร่ยังไม่ได้โชว์บทอะไรเลย ซีโร่เหมือนโดนอัดอะไรสักอย่างอยู่ใต้ทะเลล่าสุดคือเดินลงทะเลมานะอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงวิญญาณแห่งดาบบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองวิญญาณแห่งดาบเขาก็เลยลากเส้นออกมาซีโร่เขาก็เย้ออกมาจากที่แคบๆได้แล้วแต่ก็ดูข้างหลังนั่นสินั่นคือจุดที่นายยืนอยู่จุดตรงนั้นแหละคือศูนย์มิติไม่มีความยาวไม่มีความกว้างไม่มีความสูงเป็นแค่จุดเรียกว่าศูนย์มิติอ้าวคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน part บรรยายลากเส้นออกมาครับเส้นมีความยาวก็เลยเป็นหนึ่งมิติค่อยๆค่อยๆนายก็เหมือนกับหนอนที่เดินกระดึบอยู่บนเส้นด้ายนั่นแหละทำให้รู้สึกอึดอัดใช่ไหมล่ะไม่มีทางซ้ายและทางขวาเขาก็เลยชวงออกมาเป็นตาราง นี่นะครับคือ2มิติครับมีทั้งความยาวมีทั้งความกว้างและนั่นคือเส้นที่นายยืนอยู่เมื่อกี้นี้โอ้โหครูแม่ง ครูไม่ธรรมดานะครู แล้วก็บอกว่า2มิติเนี่ยเธอก็เหมือนกับเป็นกระดาษอยู่อันหนึ่งแหละเพราะว่ามีแค่ความกว้างกับความยาวตอนนี้เขาจะโชว์3มิติให้ดูเขาก็เลยฟิงออกมาตอนนี้มีทั้งความกว้างความยาวและความสูงและผืนน้ำตรงนี้ผืนแอ่งน้ำตรงนี้ก็คือที่ที่นายยืนอยู่แล้วก็โยนคำถามให้ว่าตอนนี้โลกเราเป็นกี่มิติซิโร่ก็แบบ3มิติไงฮ่าฮ่าทำไมจะไม่รู้ล่ะ แล้วก็บอกว่าเราจะมองเห็นมิติ ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในมิติที่สูงกว่านั้นก็คือเราเห็น3มิติจาก เราเห็น3มิติ2มิติ1มิติ0มิติจากโลก3มิติของเราแล้วเขาถามว่าเราจะเข้าใจจักรวาลว่าจักรวาลเป็นกี่มิติเนี่ยหรือว่าต้องการจะหามิติที่เยอะกว่านั้นเราต้องมีมุมมองจากมิติที่สูงกว่านั้นก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหงงดิผมก็งงเหมือนกันผมก็พูดตามที่มันเขียนไว้อะผมไม่เข้าใจ ตัดโฉบมาที่ผนึกที่4ก่อน ตอนนี้คือเจ้าชายเฟลิอุสเสด็จมาดูความเรียบร้อยของผนึกที่4แล้วก็มีคนนี้คนนี้คือโรสศิษย์เอกแห่งสำนักพีทาโกรัสคือ ก็เก่งแหละเก่งแล้วเขาก็เหลือบไปเห็นกองทัพออกบุกเข้ามาเขาก็เลยเจ้าชายหลบไปเดี๋ยวผมจะบวกมันเองแล้วจากนั้นทหารก็ไปตีกับออก โรสนี่มีเวทพลังไฟนะครับ ก็ออกสู้ไม่ได้แค่นั้นแหละเฮ้ยเนื่องจากกองทัพของอีโตเนียแข็งแกร่งเกินไปดูท่าออกจะไม่สามารถสู้ได้นะลูเอล่าฉันว่าเธอน่าจะเหมาะกับงานนี้นะ เช้าวันต่อมาลูเอล่าบุกไปหน้าเมืองอีโตเนียแล้วก็ถามว่ามีใครอยากมาแก้ปริศนานี้ไหมถ้าเกิดว่านายแก้ปริศนานี้ได้นะเราจะยกเลิกสงครามครั้งนี้ฝั่งของพ่อมดอินฟินิตี้จะไม่โจมตีฝั่งพันธมิตรอีกเลยก็คือจบแค่เรื่องที่4โรสเสียงดังนั้นก็ใครมันมาโวยวายหน้าเมืองวะไหนออกมาโชว์หน่อยสิ ลูเอล่าก็เลยโยนโจทย์ง่ายๆข้อหนึ่งไปก็คือปริมาตรลูกบาศก์ที่มีความยาวแต่ละด้าน1เซนติเมตร1เซนติเมตร1เซนติเมตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเป็น1เซนติเมตรจงหาลูกบาศก์ที่มีปริมาตรเป็น2เท่าของอันนี้ก็คือหาลูกบาศก์ที่มีปริมาตร2เซนติเมตรโรสเห็นดังนั้นทำท่าจะตอบลูเอล่าบอกชัตโตมาเต ใช่หรือเปล่าเด็กน้อยซึ่งก็นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขยาย ความกว้างความยาวความสูงเป็น2เท่าเนี่ยจะทำให้ ลูกบาศก์มีปริมาตร8ซึ่งมันไม่ใช่2เท่า ก็คือเราต้องการลูกบาศก์ปริมาตร2แต่ว่าสิ่งที่มันทำได้คือลูกบาศก์ปริมาตร8ถ้าเราคูณ2มาทั้งหมด ซึ่งคนในเมืองไม่ใช่เดมาเซีย อิโตเนียตอนนั้นอ่ะดีใจมากเพราะว่าโอ้ไม่มีปัญหาไหนที่สำนักพีทาโกรัสแก้ไม่ได้หรอกฉลองเมืองกันใหญ่เลยโอ้สงครามจะหยุดแล้วสงครามจะหยุดแล้วซึ่ง ลูเอล่าได้วางแผนมาแล้วว่าไอ้โจทย์ข้อเนี้ยพวกนี้ไม่มีทางแก้ได้แน่นอนเพราะว่าพวกนี้ปฏิเสธจำนวนอัตตกยะคือปัญหาข้อเนี้ยจะได้คำตอบเป็นจำนวนอัตตกยะที่ไอ้พวกนี้ปฏิเสธไอ้พวกนี้ก็แบบอัตตกยะยียีไม่ใช้ยีไม่ใช้มันก็เลยแก้ไม่ได้ไงมันก็เลยหาพยายามแบบ จำนวนที่ยกกำลังสองยกกำลังสามแล้วได้2ที่เป็นจำนวนตรรกยะแล้วก็ เราไปถามอาจารย์อาคิมิดิสดีไหมอันนี้เป็น คำพูดจากชายเฟริอุสนะรถก็แบบยืนยันว่าไม่ no เราจะไม่ไปยุ่งกับคนที่ไปศึกษาอัตตกยะหรอก แล้วก็ตอนจบก็มีคนส่งมาให้อาจารย์อาคิมิดิสแหละอาจารย์อาคิมิดิสก็บอกว่าถึงเวลาแล้วสินะที่พวกนั้นจะได้รู้ตัวสักทีว่าความรู้ที่เราเรียนมามันไม่พอเราต้องศึกษาคณิตศาสตร์ต่อไปลูเอล่าครับวิ่งมาที่หน้าเมืองทุกวันแล้วก็ถามว่า หาได้ยังลูกบาศก์ที่มีปริมาตร2ลูกบาศก์เมตรอ่ะ ลูกบาศก์เซนติเมตรอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ว่าผมพูดเซนติเมตรหรือเมตรไปนะ ตอนนี้ก็ถึงบททดสอบสุดท้ายของสี่หนอนี้แล้วก็คือไปทำสมาธิอยู่หน้าคริสตัลแห่งความเป็นจริงไงในระหว่างทำสมาธินี้ไพตันก็ได้นึกถึงอีโตเนียว่าทุกคนกำลังต้องการไพตันอยู่โจก็นึกถึงสาวๆกับเผ่าคนแคะลิซ่าก็นึกถึงทวยเทพแล้วก็พวกปีศาจส่วนมีนากำลังนึกถึงซีโร่กับเคที <laughs> ซึ่งมีนาก็นึกถึงซีโร่ว่าไอ้ช่วงเวลาดีๆที่เราเขามีต่อกันเนี่ยมันช่าง มีความสุขเหลือเกินนะแล้วก็แวบมาที่เคทีบอกว่าซีโร่เขาไม่สนใจเธอหรอกแล้วก็มีนาก็ยังคิดว่าไม่นะฉันคิดกับซีโร่แค่เพื่อนเองซึนซึนซึนเดเละแล้วก็กำลังเถียงกับเคทีอยู่ในหัวของเขาซึ่งมีนาเขาก็บอกไว้ว่าเคทีที่อยู่ในหัวของเขาอ่ะ ไม่ใช่ KT ไม่ใช่คนอย่างนั้น KT เป็นคนดีเขาก็เลยเปลี่ยน KT อยู่หน้าเขาเป็นมีนาในจิตของเขาแล้วเขาก็พบว่าจิตใจของเขาเนี่ยมันช่างอ่อนแอเสียจริงเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องการมีนาคนนี้มีนาคนนี้มันช่างกระจอกสิ้นดีเลยนะ อาจารย์อาคิวิดิเขาก็เลยให้ทุกคนลืมตาแล้วคริสตัลแห่งความจริงอ่ะจะ ให้ทุกคน warp ไปที่ที่ทุกคนต้องการมีนามาก่อนเลยครับมีนามาที่เมืองคาวครับคือคาวอ่ะเป็นเรื่องเล่าเป็นเมืองในเรื่องเล่าของแอตแลนติส ซึ่งมันมีอยู่จริงตอนนี้ก็ได้พบกับวอลคิลี่อีกแล้วเจ้าเก่านะฮะเจ้าเก่าบอกว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะที่นี่คือคาวไงล่ะวอลคิลี่ก็บอกว่าโอ้มีนาเธอคือผู้ที่ได้รับการเลือกแห่งวิหารแห่งแสงงั้นก็เธอก็เหมือนกับเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนนะเธอชนะใจตัวเองงั้นเอาไอ้นี้ไปกินซะเอาอะไรยัดปากไว้ก็ไม่รู้แล้วก็โดนโอ้เมาเมาเมาโอ้กัญชานี่เองไม่ใช่กัญชาโดนฝังอยู่ในศิลาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยได้ไปนั่งทำสมาธิอยู่ในศิลานั้นตลอด กาล ส่วนไพตันครับนึกถึงเมืองอีโตเนียว้ามาที่อีโตเนียตอนนี้อีโตเนียไม่มีความเหลือความเป็นซีวิไลซ์ไม่เหลือความเป็นซีวิไลซ์อีกแล้วเจอแต่พวกแบบพวกกินวายโยนทิ้งโหลทิ้งบ้านเมืองปลักหักพังแล้วก็เจอโรสเป็นคนแรกครับโรสนี่กำลังเมามาเลยฮะก็ไพตันถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอโรสก็บอกว่า ไหนจำปัญหาลูกบาศก์นั้นได้ไหมล่ะก็มันต้องใช้จำนวนอัตตกยะนะก็ตอนนี้พวกเราก็รู้แล้วว่าความรู้ที่พวกเรามีอยู่อ่ะมันไม่พัฒนาเลยลูกบาศก์ปัญหาลูกบาศก์นั้นน่ะ เราแก้ไม่ได้หรอกก็ขนาดพวกเรายังเอาตัวเองไม่รอดกับโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆอย่างนี้เรานี่มันโง่จริงๆแล้วเราจะเอาน้ำยาที่ไหนไปปกป้องผนึกล่ะแล้วก็ไฟแตกง่ายๆเลยเอา ไม่นะพวกเราเสียขวัญนะพวกเราเสียขวัญคือสู้กับปีศาจได้แต่ว่าโดนกล่อมให้ทุกคนเสียขวัญเสียกำลังใจเขาก็เลยโดนตีผนึกแตก ลีน่าที่เฝ้าอยู่ห่างๆคาดหวังกับคนนี้กับ พลเมือง ว่าจะปกป้องผนึกได้แต่ก็ปกป้องผนึกไม่ได้ก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆดูผนึกแตกอยู่ห่างๆครับ จบ